The best in life for free.
สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MD Sky คลิปนี้จะพาไปทำ Super Chat หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า Super Chat คืออะไร แต่หลายคนอาจจะรู้แล้ว Super Chat คือตัว S ที่อยู่ข้างหลังแชทที่สามารถรับบริจาคได้สร้างรายได้ได้ ซึ่งจะต้องแบ่งกับพี่ยู 70 30% ถ้าคนที่จะบริจาคให้ หรือเขาเรียกว่า donations ตัวนี้ก็กดไปที่ตัว S ที่อยู่ด้านหลัง แล้วเขาจะมีให้ขึ้นเห็นข้อความว่าคุณจะบริจาคเท่าไหร่ คุณจะให้เท่าไหร่ ตัวนี้จะแอดกับบัตรธนาคารของเราหรือ PayPal ของเรา ที่เราสามารถที่จะให้เงินบริจาคให้กับเจ้าของช่องได้ ตัวนี้นะคะ ก็เรียกว่า Super Chat แต่บอกก่อนนะว่าเป็นบางประเทศที่สามารถตั้งค่า Super Chat นี้ได้ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูว่าตัว Super Chat เนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ไงว่าช่องเนี้ยเขาตั้งค่า Super Chat บางคนอยากจะบริจาคช่วยให้กับเจ้าของช่องในเรื่องนี้ให้เป็นของขวัญแล้วแต่สำหรับคนชมที่จะให้กับเจ้าของช่อง ตัวนี้เดี๋ยวจะเอาภาพให้ดู แต่จะไม่ให้ดูตรงที่ว่าเมื่อคุณกดตัว S เข้าไปแล้ว หลังแชทมันจะมีอะไรให้คนที่เขาจะบริจาคให้เขาเห็นของเขาเอง ให้เขาดูของเขาเอง ซึ่งจะกดเข้าไปที่ PayPal หรือกดเข้าไปที่บัตรธนาคารของคุณ อันนั้นก็อยู่ที่คนบริจาคที่เขาจะทำของเขาเองตรงนี้ ซึ่งเป็นธุรกรรมของเขาจะไม่ขอยุ่ง ไม่ขอโชว์ในส่วนเรื่องตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นส่วนตัวโอเคนะคะ แล้วก็ Super Chat ตัวนี้เป็นตัวสร้างรายได้ ทำยังไงเราถึงจะมี Super Chat คือคนที่จะมี Super Chat ได้ก็ต่อเมื่อ คนที่ได้รับการผ่านได้สร้างรายได้ไปแล้ว ได้รับอนุมัติไปแล้วสร้างรายได้คือตัวนี้จะได้รับ Super Chat จะตั้งค่า Super Chat ได้ แล้วมันก็จะมีอยู่ว่า Super Chat เนี่ย มันจะสามารถได้ตั้งค่าแค่บางประเทศเท่านั้น ไม่ใช่ทุกประเทศ นะเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าอ้าวทำไมฉันตั้งไม่ได้ทำไมเธอบอกว่าตั้งได้นะก็จะบอกว่า เขาจะระบุให้เป็นแค่บางประเทศที่สามารถตั้งค่า Super Chat ได้เท่านั้น โอเค รถเกริ่นให้แล้วนะ ซึ่งรถมาทำคลิป Super Chat คลิปที่2ตรงนี้เป็นภาษาไทย เพราะว่าคลิปแรกเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์บอกว่า ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกไม่เข้าใจ ช่วยทำคลิปแยกเป็นภาษาไทยได้ไหม ซึ่งรถก็ทำออกมาเป็นคลิปภาษาไทยตรงนี้เนาะ เผื่อหลายคนอยากจะเข้ามา ดูมาศึกษามาค้นหาว่า ฉันอยากตั้งค่า Super Chat ฉันอยากมี Super Chat มันก็สามารถช่วยอีกทางในการสร้างรายได้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปทำกันเลยนะ เกริ่นให้แล้ว ตัวนี้ตั้งได้ทั้ง โทรศัพท์ และ คอมพิวเตอร์ ตั้งแบบเดียวกันเลย ถ้าตั้งโทรศัพท์ ก็เข้าไปที่ Google แล้ว ตั้งในคอมพิวเตอร์ ก็เข้าไปที่ Google เหมือนกันหรือเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตได้หมด เพียงกดเข้าไปที่ YouTube ของคุณ พอกดเข้าไปที่ YouTube ของคุณ ให้คุณมองที่ โปรไฟล์ จะไปช้าๆนะ คลิกที่โปรไฟล์ กดที่ YouTube Studio ให้ สังเกตที่ ซ้ายมือเรา กดที่ตัว H ถ้าเป็นภาษาไทย ก็จะเป็นสร้างรายได้ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ จะเป็น Monetize
ตั้งค่าตามลูกศรเลยนะ Super Chat แล้วไปกดที่ Get Start เริ่มต้น ดู กฎของเขาให้ดี อ่านกฎของเขาให้ดีไล่ลงมา จะเจอสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้ใส่ชื่อนามสกุลของคุณ ใส่ Gmail ใส่ชื่อช่องของคุณ แล้วอย่าลืมคลิกเครื่องหมายถูกด้วย ตัวนี้ พอคลิกเครื่องหมายถูกแล้วให้กดคำว่าตกลง accept
รูปภาพให้ดู ตัวนี้คือซูเปอร์นี่แหละคือ Super Chat อันนี้คือตั้งค่าเสร็จหมดแล้ว ตั้งค่าเสร็จหมดแล้วจะเป็นแบบนี้ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีวันที่ดี คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมพรปรารถนา